โอ้โห เผยราคากระเป๋าสตางค์แบบหรูที่อั้มให้มิกค์วันเกิดรู้แล้วอึ้งเลย เล่นละครด้วยกันจนสนิทกันเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์อั้มพัชราภาไชยเชื้อ กับพระเอกรุ่นน้องมิกค์ทองระย้า หลังจากที่ทั้งคู่ร่วมงานกันในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจทางช่อง 7 ก็ดูเหมือนว่าเคมีจะพุ่งแรงถูกใจแฟนละครหลายๆคน ส่งให้เรตติ้งละครเรื่องนี้สูงปรี๊ด แถมในกองถ่ายยังเต็มไปด้วยความน่ารัก เพราะหนุ่มมิกค์นั้นจะโดนสาวอั้มนั้นแกล้งอยู่บ่อยๆ โดยวันเกิดของหนุ่มมิกค์ที่ผ่านมานั้น พี่สาวคนสวยอย่างอั้มก็ได้ให้ของขวัญสุดพิเศษเป็นกระเป๋าสตางค์แบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศส ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ครอบครัวพรประภาหวานใจของสาวอั้มนำเข้ามานั่นเอง และต้องบอกเลยว่าราคากระเป๋าสตางค์ใบนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เพราะอยู่ที่ 416 หรือประมาณ 16,813.13 บาท แต่ราคาก็ไม่เท่าความรักและมิตรภาพที่ทั้งคู่มีให้กันจริงไหมล่ะคะ